ไม่ไม่เป็นไรโอเคนี่ได้แล้วนะลูกก็เอา หอมนะครับ นะครับ ผัดแล้วเสร็จแล้วระหว่างที่หอมผัดอยู่เนี่ยเราใส่แฮมเข้าไป นะ หมูหมูแฮมอันนี้ไม่แพงใช่ไหม ไม่แพงตอนนี้ก็ มีใส่ลูกเกดเข้าไป ให้น้องให้น้องเมธานีเขา
เมธานี
น้องเมธานีเขา
ลงไปไหว้ใน
เห็นไหม สี ตามนี้มันก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าเป็นไข่กวน
เด็กเลยชอบกินเมนูนี้
ลอง เด็กชอบ
แต่สำหรับพ่อเนี่ยพ่อชอบไม่ไม่อยากเวลาตีไข่อะไม่อยากให้มันเป็นสีเหลืองหมด
อ๋อ
อยากให้มันมีขาวเห็นไหม
อ๋อ
มันมีขาวกับแดง
ค่ะ
เพราะว่า เวลามันอยู่ในข้าวมันก็สองสี เพิ่มสีขึ้นมาในนี้แล้ว เอาข้าว พอนะ
นะ ตอนนี้ หนังโบตันเตรียมมา
เห็นไหมสีคนละสี ลูก เห็นป่ะ บางคน เขาก็ บางคนเขาจะใช้ ไม่ใช้ ketchup บางคนเขาจะใช้ มะเขือเทศข้น tomato paste แต่ว่า tomato paste มันไม่ได้นะเพราะเพราะกลิ่นแล้วรสชาติมันไม่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นต้องใช้ ketchup อยู่แล้ว ถ้าใช้ใช้มะเขือเทศข้นนะสำหรับทำซอสสำหรับทำสปาเกตตี้ซอสเลย ได้พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยลูก ลูก ใส่ พริกไทยขาว เกลือนิดหน่อย ผัด อืมสวยนะอันเนี้ย อืมใช้ได้ ทำไมใส่เกลือ ทำไมไม่ใส่ซีอิ๊วอย่างเดียว สี
อ๋อ
ไม่อยากไม่อยากให้มันดำ
อ๋อ
เข้าใจป่ะเพราะว่าอันอันที่แล้วมันจะดำกว่าใช่ไหมเอออันนี้ไม่อยากให้มันดำก็เลย ก็เลยใส่เกลือให้มัน ขอเกลือนิดได้ไหม <laughs> ซีอิ๊วเนี่ย เราใส่เพื่อให้มันหอม เข้าใจป่ะ เราอยากได้กลิ่นของซีอิ๊วเราไม่อยากได้สี ได้พอได้อย่างนี้แล้ว ก็ขอขอใส่ซีอิ๊วนิดเดียวครับ โอเค หนูชิมดิแล้วหนูจะได้กลิ่นว่าเออมีซีอิ๊ว อืม
มาดู
แล้วก็เอา ketchup ใส่เข้าไป ไม่ต้องเยอะนะ คิดว่าช้อนครึ่งก็พอแล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูขอดูก่อน ทำไมเขาเรียกว่าข้าวผัดอเมริกันรู้ไหม เพราะว่ามี ketchup เปล่ามันมี ketchup แล้วคนไทยเป็นคนนั่นเองบอกว่าไอ้ฝรั่งมันชอบกินข้าวไข่ดาวตอนเช้ามีไส้กรอกมีอะไรต่างๆเออมึงทำข้าวผัดแล้วก็ให้ผัดกับ ketchup ไง เข้าใจป่ะ อ่านี่สีสวยจัง แล้วเดี๋ยวขอชิมหน่อยว่ามันได้ยังไงบ้าง อุ้ย อร่อย อืม แล้วมันไม่มันไม่แล้วไม่ไม่แฉะไง